สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ RO หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 1,700 บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือเครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ RO 1 ขั้นตอน 75 แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติและมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้
อันนี้คือวาล์วที่วันนั้นเราทำมาไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่รั่วนะ ดูดิตอนปิดก็ไม่มีน้ำหยด ตอนเปิดก็ไม่มีน้ำหยด มีนิดหน่อย แล้วข้างในน้ำมันรั่ว พอข้างในน้ำมันรั่ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะเปลี่ยนวาล์วตัวนี้นะครับ คือการต่อตัวนี้สมัยก่อนเราไม่ได้เผื่อถอดไง เพราะว่าวาล์วตัวนี้เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ก็คือเปิดไว้อย่างเดียวนะครับ แต่ตอนหลังนี้เราทำระบบ RO จะต้องเปิดปิดตลอด เพื่อกักน้ำให้คลอรีนระเหย วาล์วตัวนี้ก็เลยเสียบ่อย ยี่ห้อนี่ไง SANWA ยี่ห้อมันนะ ก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่ละ ผมไม่เอาแล้ว มันเป็น stop valve 6 หุน ผมจะเปลี่ยนเป็นสเตนเลสละนี่ไง เพราะว่ามันพังง่ายเหลือเกินนะครับ เนี่ยน้ำกำลังซึมอยู่ข้างใน น้ำรั่วอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราก็จะปิดวาล์วนะ คือการต่อท่อที่ต้องการถอดบ่อยๆเขาจะต้องใช้ union นะครับ union มันจะช่วยในการถอดได้นะครับ ถอดท่อได้ union อ่ะ union มีสองแบบนี่คือรุ่นเก่า1 นิ้ว แบบยาวนะครับไม่เอามันยาวไป แล้วก็ใช้รุ่นใหม่6 หุน เนี่ยมันถอดได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยน นี่ไง ทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนวาล์วต่างๆได้ สามารถถอดเปลี่ยนได้โดยไม่ต้องไปตัดท่อ แต่วันนี้การแก้ไขวันนี้เราจะต้องตัดท่อตัวนี้เพื่อใส่ union ตัวนี้เข้าไป เนี่ย แต่โชคดีเรายังมีท่อนนี้อยู่ ถ้าไม่มีท่อนนี้เราก็ต้องทำท่อใหม่หมดเลย นะครับ เกลียวนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย เดี๋ยวท่อนอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแต่เกลียวเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ทำท่อใหม่หมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดต่อใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ จะต้องหันลงข้างล่างเพราะเวลาถอดนี่ข้างล่างมันลงได้แต่ข้างบนนี้มันขึ้นไม่ได้ คือวาล์วตัวนี้เสียแล้วเราไม่เปลี่ยนเราก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ อันนี้เราล้างแล้วนะท่อนี้เราล้างทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเช็ดให้แห้งแล้วก็จะตัดต่อเลย แต่น้ำในถังต้องไม่มีน้ำนะ พอดีมีน้ำขังอยู่เดี๋ยวต้อง เช็ดใหม่ กาวตัวนี้ท่อต้องแห้งสนิทนะไม่แห้งมันไม่ค่อยอยู่ เป็นกาว PVC อันนี้คือกาว PVC เราเก็บตั้งแต่ 22 เดือน 8 65 1 ปีเต็มๆ เก็บด้วยถุงแว็กนี้มันยังอยู่ได้นานนะครับเนี่ยยังใช้ได้ แต่ถ้าเราเก็บไว้ข้างนอกธรรมดาไม่นานก็เสีย เพราะว่าโซเว่นจะระเหย ถึงจะคว่ำลงก็เหอะ มันก็เก็บได้นานขึ้นอีกแค่นิดเดียวนะครับ ไม่นานมาก โซเว่นระเหยหมดกาวแห้ง มันก็จะใช้ไม่ได้ อันนี้ยังใช้ได้นะครับนี่ไง เราจะทากาวให้ทั่ว ข้างในและข้างนอกนี้ด้วยนะ ทั้งสองด้านเลยทากาวให้ทั่ว มันจะได้ไม่รั่ว ข้างบนได้แล้ว ทีนี้เราก็ทำข้างล่าง อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดเปลี่ยนเลย เนี่ยถ้ามี union แล้วเราสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆ เราจะต้องพันเทฟลอนก่อนนะครับ ที่เกลียวอ่ะ ถ้าไม่พันเทฟลอนมันจะรั่วนะ แล้วเราก็หมุนเข้าไป ให้อยู่ตำแหน่งนี้ครับ แล้วทีนี้ก็พันเทฟลอนฝั่งนี้ เสร็จแล้วเราก็หมุนเข้าไป คือมันมี union แล้วเราหมุนได้ไง
พอเราติดกาวเสร็จแล้วปรากฏว่าเราลืมใส่ครอบ เข้าไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการรื้อตัวนี้ออกมานะครับ เนื่องจากกาวมันยังไม่เซ็ตตัวเราสามารถรื้อได้ง่ายนะ ก็คือเอาครีมหรือประแจคอม้าจับตรงเนี้ย แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวามันก็หลุดแล้วเพราะกาวมันยังไม่เซ็ตตัว พอหลุดออกมาปุ๊บเราก็ใช้กระดาษทรายขัดกาวที่มีอยู่ให้ออกบ้างไม่ต้องออกทั้งหมดนะเพราะว่า พอเราขัดออกบางส่วนแล้วมันสามารถสวมลงไปได้ก็ทดลองสวมดู แล้วก็อย่าลืมฝาครอบเกลียวตัวนั้นใส่ฝาครอบเกลียวก่อนนะ ฝาครอบเกลียวต้องหงายขึ้น แล้วก็ ทากาวเยอะๆทั้งสองด้านนะด้านนอกด้านในก็คือทำความสะอาดก่อนแล้วก็ทากาวด้านนอกด้านในนะครับฝุ่นที่เราขัดต้อง เช็ดออกให้หมด แล้วก็ใส่กาวเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
พอติดกาวเสร็จแล้วเราก็เอา union ขึ้นมาใส่นี่ไงแต่อย่าลืมฝานี้นะต้องอยู่ข้างล่างนะ ใส่ก็ทิ้งไว้ติดกาวเสร็จทิ้งไว้สัก10 นาทีนะครับ แล้วก็หมุนนี่ไงเที่ยวหน้าพอจะถอดเราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เลย ถ้าไม่มี union เราต้องตัด ทีนี้เราจะเปิดน้ำเข้า นี่ไงไม่รั่วแล้วเราเปิดน้ำเข้าเลย เห็นไหมไม่มีรั่วนะ ไม่มีรั่ว เรียบร้อยระดับยังอยู่ในระดับเดิมนะ ท่อยังอยู่ในระดับเดิม นี่งานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่มีรั่วนะให้ดูอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ RO Sujiko 2 ขั้นตอนความเร็ว 75 แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น 2,200 บาท ค่า EC หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า EC ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า EC ของน้ำ RO Sujiko 2 ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ดังนี้ น้ำ RO ของ Sujiko 2 ขั้นตอนคือ 2 ของตัวอย่างที่ 1 คือ 44 ตัวอย่างที่ 2 28 ตัวอย่างที่ 3 40 ตัวอย่างที่ 4 ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ RO น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ 429 สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ